นะคะ แล้วก็ มีในส่วนของเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่าเนาะ ด้วยความที่ มันมีขึ้นคำว่าเอเชียมาเนี่ย ก็เลยอยากรู้นะคะว่ามีอะไรบ้าง แน่นอนค่ะว่า all server มีแค่เอเชีย เรากดที่ตรงนี้ได้ เอ้า เหมือนจะมีแค่เอเชียเซิร์ฟเดียวปะ แล้วค่อนข้างที่จะเป็นแบบอะไรที่ smooth นะคะ เดี๋ยวเราลองมา ดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง พร้อมกันแล้ว let's go let's go enter game Why อะไรอ่ะ based on your device specific your graphic ว้าว เลือกได้ เลือก Ultra สิคะ ถ้าเลือกได้อะ ถูกไหมล่ะ ใครๆเขาก็อยากเล่นแบบคุณภาพดีกันทั้งนั้นอะ อันนี้คือ เป็นตัวตนของเรานะคะ ตัวเราที่ใช่ที่ชอบ เลือกได้เลยว่าจะเอาหน้าแบบไหน นะคะ หน้าเริ่มต้นก็คือแบ๊วใสแล้วนะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถที่จะทำการแชร์ ได้ด้วยนะคะ ขอดูก่อน พอแบบว่ามีหน้าม้าออกไปเนี่ย ก็ดูค่อนข้างที่จะ สวยขึ้น เขาเรียกว่ายังไง เป็นความคมนะคะ ส่วนนี้ก็จะคมกว่าแบบเมื่อกี้หน่อยนึง อันนี้ก็จะเป็นใน โอ๊ย อันนี้ดูจะมีความแบบ หน้าเรียวนะคะ แต่หนูไม่ค่อยชอบทรงนี้สักเท่าไหร่ นะ ถ้าเลือกได้ โอ้โห แล้ว เยอะอะไรกันขนาดนี้คุณพี่ แต่เอาจริงๆแล้วทุกทรงก็คือสวยนะ มีแบบปรับเปลี่ยนโครงหน้า แล้วก็ดวงตา โอ้โห ก็แบ๊วอยู่เด้อสู ไหน นี่ จะบอกอย่างนี้อย่างนั้น ก็สวยนะคะ ดูสิ เธอทำเป็นเล่น อันนี้เหมือน dolly eye จะเยอะไปอ่ะ จริงๆแล้วหนูชอบทรงนี้นะ ชอบแบบว่ารูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ย ถามหน่อยสิพี่ชอบไหมชอบไหม อันนี้ดูจะเป็นแบบเด็กเกินอ่ะ ดูหน้าเด็กอ่ะ แต่ทุกหน้ามันก็ดูเด็กเปล่าวะ ให้ความรู้สึกแบบเป็น innocent หน่อยนึงนะคะ หน้าตาเมื่อกี้นี้ อุ๊ย ขนตาล่างแน่นมาก I love นะ แต่ใดๆแล้วว่าหนูชอบประมาณหน้าที่3 หน้าที่1 หน้าที่2 หน้าที่3หน้าที่4หน้าที่3ไหน <laughs> หน้าที่3ไหน จริงๆหน้าแรกก็สวยแล้วนะ แล้วนอกจากอันนี้แล้วผมอุ้ยเรามีปิดผมด้วยเหรอ อุ้ย อ๋อ ถ้าแบบว่าเป็นยกผมขึ้นมัดผม เป็นแบบนี้ เฮ้ย ไม่เลวไม่เลวนะอะดีๆอ่ะหนูแบบปล่อยผมซะหน่อย อึ๊บ ถ้าอันนี้เสร็จปุ๊บเราจะต้อง ยังไงต่อกด next สื่อ เลือกสีผิวได้นะคะว่าจะเป็นสีผิวยังไงสีผมยังไง เรามีเฟซมีเมคอัพด้วยเดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่า นอกจากนี้นะคะเราสามารถที่จะ มัดผมได้นั่นเอง ก็มี undo redo reset นะคะถ้าไม่ชอบ หรือแบบ เราจะกลับไปเลือกที่โครงหน้าเมื่อกี้อีกก็ได้ด้วยเหมือนกัน จริงๆแล้ว เรามีโทนเหลืองหน่อยสิหนูเป็น undertone แบบ neutral neutral นะคะ แต่บางครั้งหนูรู้สึกว่าโทนของหนูเป็น เออ พอพูดถึง undertone ทุกคนเป็น undertone ยังไงอะคือหนูพยายามที่จะดูแล้วนะ เขาบอกว่าดูที่แบบว่า ตัวของเส้นเลือดบริเวณข้อมือเนาะ หนูก็เห็นทั้งแบบสีเขียวมะกอกเอยแล้วก็สีม่วงเอยหนูก็เลยอ่ะเป็น undertone แบบ neutral ละกันประมาณนั้น ใช่ไหม เขาดูกันแบบนั้นหรือเปล่าคะทุกคน อ่ะสีผิวเราประมาณนี้ ส่วน ผม อ้ออันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนกับที่เราเลือกตอนแรกใช่ปะที่มันจะเป็นแบบเซตหน้า อ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าแหวกสอง อู้ อุ้ยอุ้ย อ๋ออันนี้จะเป็นแบบ มีขึ้นมาหน่อย อันนี้ถ้ามัดผมน่าจะสวยนะ เออ มีอีกปะไม่มีแล้ว หนูว่าแบบแรกก็โอเคแล้วล่ะถ้างั้นน่ะ ต่อไปดูที่เฟซ นี่สามารถที่จะปรับได้เยอะมากดูสิ มีทั้งแบบว่ากรอบหน้านู่นนี่นั่น ใครแก้มเยอะแก้มน้อยก็ปรับแต่งตามความต้องการของทุกคน ความห่างระหว่างแต่จริงๆแล้วว่าเราไปเซตแบบแรกเลยก็ได้นะคะอันนี้สำหรับ ผู้ที่ต้องการแบบ customize จ๋า แต่เราคือไม่จ๋าไงเรามาจ๋าตรงนี้ เรามาจ๋าตรงนี้แทนนะคะขออนุญาตมัดผม อ่ะเราจะได้ดูแบบ ทรงคิ้ว เห็นปะพอคิ้วเปลี่ยนก็นะก็เปลี่ยนเลย อันนี้ก็คิ้วตรงปะปกติเราทุกคนแบบทรงคิ้วยังไงกันคะ แบบนี้ เอิ่ม แต่จริงๆเราแบบ reset ก็ได้นะ อ่ะ no adjust แล้วนะคะ หรือถ้า recommend ขอดูหน่อย โอ้โห หนูว่าแบบนี้แหละ โอเคแล้วล่ะ อย่าไปหาทำมาก มาเน้นที่ปากดีกว่า อู้ชอบมากทากอส อุ้ยแล้วมีคำว่าพรีเมียม mirror อ่ะ หนูอยากได้แบบว่าความฉ่ำเป็นแบบนั้น เป็นแบบนั้น นะคะ เรามาดูที่ตาหน่อย Contact Lens ของเราคือยังไงคะ สีนี้ปะ หรือสีนี้ อุ้ยแต่หนูชอบสีนี้จัง โอ้โห หนูชอบสีนี้จังเลยอ่ะ ทำไงดีอ่ะทุกคน แต่สีเนี้ยมันเข้ากับผม อ่ะ เวลาเลือกก็ต้องดูอันที่เข้า อู้ โห สวยนะเอาดีๆแล้วอ่ะ อ่ะ แบบนี้หน่อย เฮ้ยแบบนั้นมันจะดูน่ากลัวเกิน เอาแบบนี้แล้วกัน ไปในทิศทางเดียวกัน อย่าลืมว่าเราต้องแบบทิศทางเดียวกันนะคะ My voice power nasal husky tone อุ้ยมีหลายด้วยเหรอ ในส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเสียงปะ เออ ในส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับโทนเนาะ ขอดูหน่อย
It's like we're in another world.
โอ้ ลาย B ล่ะ
Being cautious is always a smart move.
ลาย C ล่ะ
It's just a minor setback. It's like we're in another world.
อันแรกละกัน นะ หนูว่าอันแรกก็โอเคแล้วล่ะ มา ประมาณนี้ ประมาณนี้ รูปร่างของเรา แล้วเราแบบว่า อู้หู เราสามารถที่จะซูมแบบดูทั้งตัวได้หรือเปล่าอ่ะ ไม่ได้นะ ไม่ได้ ไม่เป็นไร โอเค let's go let's go อุ้ย ได้เชียว โอเค มา
Day 1326.
อุ้ย วันที่ 1326
Attention. Target anchor lost. No response from base.
เป้าหมายสูญหายไม่ได้รับการตอบสนองจากฐาน
Traceback 2 is about to pass the event horizon
Track
and enter the black hole.
Rate 2 ผ่านเส้นศูนย์กลางเข้าสู่ Black Hole
We are stuck in this loop.
วาย
This never-ending journey.
เราอยู่ในลูปนี้ แล้วก็ดูเหมือนว่าการเดินทางนี้จะ ไม่มีทางที่จะจบ
Hello, Lincoln City. DPSCFM here to greet you on this early morning. Did you sleep well last night?
อุ้ยเป็น FM นะคะ มาหลับฝัน ดีกันหรือเปล่าเมื่อคืนน่ะ
Weather's nice today with winds at 5 kilometers per hour. Certain areas have a higher metaflux index due to the deep space tunnel.
กระแสลม 5 กิโลเมตร ต่อชั่วโมง ก็ มีความเสี่ยง
Expect wanderers to appear more often.
ที่จะพบกับ
We would like to thank all the hunters in the city for allowing us to live a normal, peaceful life.
การผันผวน ขอขอบคุณเหล่าฮันเตอร์ทุก คนที่ทำให้เราอยู่กันอย่างสงบสบาย
Next, a detailed report for each district, areas that are at high risk of being attacked by wanderers.
และต่อไปจะเป็นการรายงานแบบละเอียดยิ่งขึ้น
All medical personnel, please get ready.
มีความเสี่ยงสูงที่จะเจอ
Today is going to be another busy day.
กับการโจมตี และวันนี้เนี่ยก็เหมือนจะเป็นวันที่ วุ่นวายอีกหนึ่งวันเลยนั่นเอง
We now have a message for all the new hunters who recently passed their exams.
เราได้ราย ชื่อรายงานเกี่ยวกับ
Now that your journey is about to begin, we want to express our deepest gratitude and wish you all the best as you face the challenges ahead.
ผู้ที่สอบ ผ่าน ของการเป็นฮันเตอร์ นะคะ วาย เป็นเกี่ยวกับฮันเตอร์หรอ Oh my god
And that's all for today.
<laughs> และนี่ ก็คือเรื่อง
But before we go, please enjoy this gift we received from Deep Space 14 years ago.
ราวของวัน นี้แต่ก่อน ที่จะไปเนี่ย ขอให้ สนุกกับของขวัญ
Love and Deep Space. These electromagnetic signals have traversed time and space, a miracle of the ages.
จาก 4 ปีก่อน อ๋อ
One day we will be able to evolve from our current limitations, transcend the boundaries of life,
วัน หนึ่งเราจะก้าว ข้ามผ่าน
and reach the stars.
ขีดจำกัดของตัวเอง
At a certain moment in the future, we can pass through the deep space tunnel and discover the future awaiting us.
นั่นเองนะคะอัน นี้ แล้วนี่ก็ เป็นสัญญาณที่ส่งมาถึงนั่นเอง อุ้ย เกี่ยวกับแบบจักรวาลกาลเวลาฮันเตอร์ใดๆ อะไรยังไง เดี๋ยวเราต้องมาดูกันปะ
14 years ago, the Deep Space Tunnel appeared above Lincoln.
14 ปีที่แล้ว เนี่ย
It led to anomalous geomagnetic storms and the creatures known as Wanderers emerged.
มีหลุม ลึกปรากฏขึ้นที่ลิงคอล์น แล้วก็ นำพายุ
From such an event, the Deep Space Hunter was born.
แล้วก็สิ่งมีชีวิตสัตว์ ประหลาด
Now society has returned to a sense of normalcy,
เข้ามา แล้วก็เป็นถือ กำเนิดฮันเตอร์ขึ้นมาในตอนนั้นด้วย
but there are still Wanderers lurking in the shadows.
ใดๆก็คือทำให้
After
Here today with us
มันกลับมาเหมือนเดิมได้
they hand out our badges,
are many seasoned
แล้ว
we'll be assigned to a squad, which will
veterans in the industry,
อ๋อ
determine our future.
as well as rookies.
Aren't you nervous?
ใครอ่ะ <laughs> เธอคือใครอ่ะ หลังจากที่เราได้รับป้ายชื่อเนี่ย ก็จะต้องไปทำสิ่งอื่นสิ่งใดเป็นการคัดแยกเข้าหน่วยนะคะ แล้วมันก็จะเป็นการกำหนดอนาคตของเราด้วยเหมือนกัน โห เร็วมากเลยอ่ะ หนูจะแปลทันให้ทุกคนได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> หนูจะแปลทันให้ทุกคนได้หรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าอันนี้ก็กดยังไง
But we
เฮ้ยเราต้องกดแบบ
That won't change the outcome.
care only about results.
ตรงกลางด้วย ปะ
It's better to stay calm.
The end justifies the means.
เรากดแบบนอกๆไม่ได้นะ
Our goal as hunters is to extract the protocores from Wanderers in hopes of destroying them once and for all.
ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ ก็ต้องสงบเสงี่ยมเอาไว้ ก่อน เป้าหมายของเราเนี่ยก็คือ
That being said,
การสกัดโปรโตคอลแล้วก็ทำให้พวก
congratulations on passing the selection process.
นั้นหายไป
We are grateful for your hard work.
อันนี้ อุ้ยหนูกดออโต้ก่อนนะคะ อันนี้ก็ เป็นการเรียกว่าไงล่ะ
We will now begin the ceremony and hand out badges to the new Deep Space Hunters.
การฉลองแล้วก็การแจกป้ายชื่อ
First candidate,
That's you, isn't it?
Candidate เอาหนูเหรอ
Hurry, get on stage!
ทำไมฉันไปลำดับถึงแบบนั้นเลยล่ะ โอ้โอ้
<sighs> Hello, sir.
สวัสดีค่ะ
Place your hand here to confirm your personal info.
หนูไม่แปะได้ไหม <laughs> หนูไม่แปะได้หรือเปล่า หนูไม่ให้ข้อมูล เออ เป็นใครอ่ะ มาสั่ง ล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวแปะก็ได้เอ้า แปะ ต้องแปะตรงกลางใช่ไหมคะ แปะแบบตรงอื่นไม่ได้เลยใช่ไหม <laughs> อุ้ยแล้วมัน อ๋อ มันต้องแปะค้างหรือเปล่าใช่ไหม มันเป็นแบบนี้ มันต้องแปะค้างนะทุกคน <laughs> มาถึงชื่อเนี่ย เดี๋ยวหนูขอแบบไปตั้งชื่อหน่อยนะคะ มันมีให้ใส่แบบเดือนเกิดปีเกิดด้วยเนาะ เออ ใดๆก็ว่ากันไป โอ้
Ah, Enhausen class.
อุ๊ย มีการเช็ค
It's been a while since I've seen this Evol. You have a lot of potential for growth and might even acquire new abilities.
Unhonestay Class
I can see why Jenna picked you as soon as the rookie list was released to the public.
ไม่ ก็ปกติอะ ค่ะ คนสวยๆเขาก็มีความ สามารถกันทั้งนั้นแหละ ใครคือเจนน่าเขาแบบว่า เลือกเราเลยอะตอนที่แบบรายชื่อโผล่
It can't be detected?
<sighs> As usual.
มา
Sir, that's likely because a wanderer attacked me 14 years ago, and ever since then, my evol level hasn't been stable.
ตรวจ จับไม่ได้ค่ะ ก็เพราะว่า 14 ปี ก่อนนะคะ มัน อาจจะเป็นเพราะว่ามี Wonder มา
Understood.
โจมตีหนู
That event did change many lives forever.
อ่ะมันก็เลยเปลี่ยน
You're not the first evolver whose level couldn't be detected.
หลายชีวิตเลย สินะ
This isn't the only criteria we use when evaluating a deep space hunter.
ก็เรา ไม่ใช่เพียงหนึ่งคนนะ
As long as you have the skills, this industry welcomes you with open arms.
คะที่วัด ไม่ได้ แต่มันมีอีกหลายแบบเกณฑ์มากเลยที่จะให้เรา
Congratulations, you are now a deep space hunter.
ตราบใดที่ เราแบบมีความสามารถเราก็สามารถที่จะทำได้ ยินดีต้อนรับ
Thank you,
อะไรทำนองนั้น
sir.
ขอบคุณค่ะ คุณพ่อ ไม่รู้หรอกว่าเป็นใครแต่เรียกพ่อไว้ก่อน <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นใครแต่เรียกพ่อไว้ก่อนนะคะอันนี้ แต่คือตัวเกมมันเป็นแนวตั้งเนาะ ค่อนข้างที่จะแบบ หนูต้องไปครอปหรือเปล่านะ แล้วหนูก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าหนูเปิดภาพแบบอัลตร้าซึ่งมีอาการกระตุกให้เห็นแน่นอน หนูเชื่อ หน้าไมค์ฟังทางนี้ฉันเจนน่าพบเจอ
The fluctuations are stronger.
การ
I'm closer to the source.
ผันผวน แล้วผันผวนค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วเราอยู่ใกล้นะคะอันนี้
Your evol's even better than the detector.
นี่ไง your evil
Hi, I'm Tara.
evil คือ อะไร
Remember me? I was standing next to you during the badge ceremony.
อ๋ อเธอคือ ชื่อทาร่านะคะ
Of course. We're lucky to be on the same squad.
ที่อยู่ใกล้ กับเราโอ้ยอยู่หน่วยเดียวกันอยู่หน่วยเดียวกันปะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยหนูรู้สึกว่ามันกระตุกอะหนูจะไปปรับภาพตอนนี้ได้หรือเปล่า
Do you want to work together?
เหมือนไม่ได้ปะไม่เป็นไร
Sure. The tarot reading I did yesterday told me that I would be super lucky today.
ไพ่ บอกมาว่าวันนี้น่ะจะ
Look!
super lucky มาก
Wanderers!
เลย
They're here.
Wonders พวกมันมาแล้ว แล้วมันอยู่ใกล้กันด้วย แต่ว่าคลาสเนี่ย ระดับภัยอยู่ที่ประมาณ C กับ B นะ เออ
The highest threat level here is only B, which matches the fluctuation we just felt.
ใช่ไหม สูงสุดอยู่ ที่ B นะคะ ระดับภัยคุกคาม
A fluctuation doesn't have a set value. Something's off.
ส่วน
Why don't we split up and look around first, just to be safe?
การผันผวนเนี่ ย มัน
Sure.
อ่ะ เราแยก ย้ายกันไปดูดีกว่าว่าอะไรยังไง
I'll go inside then.
I'll scout the perimeter to see how far these fluctuations go.
ใช่ไหม
We'll regroup here once we're done.
อีกคนนึงก็จะไปดู
You too.
Be careful.
รอบนอก เราจะไปด้านใน โอเค
There's clearly been a metaflux explosion, but it doesn't match the Wanderer's threat level. Something's not right.
มันมีการแบบ การระเบิดของ
What?
Metaflux something คืออะไรอ่ะ มีแต่ความงุนงงอ่ะ ออย <laughs> มีแต่ความงุนงงอ่ะ โอ้โห
A hunter? Are they also here for the mission?
Hunter หล่อมาเลยอ่ะเธอ ขนาดเขานั่งหลับ เขานั่งหลับใช่ปะ ยังดูหล่ออ่ะแก เข้าไปดูเขาหน่อยดีกว่า <laughs> เข้าไปดูแบบชัดๆ <laughs> อุ้ย อุ้ย หล่อเกินไปหรือเปล่า
There are traces of metaflux on him as if he was attacked.
พี่ชาย มีร่องรอยของ Metaflux บนร่างกายของเขา เขาแสดงว่าเขาโดนแบบ โดนตีมา
Hey!
หวัดดีไอ้นม นม เจิ ญ
I should call for backup.
<laughs> ขอความช่วยเหลือดีหรือเปล่า ขอแบบ เออ เอาก็ได้วะ หมอนี่มันหลับอยู่อ่ะ
Hunters Association Support Center.
แล้วมันโดนตีอ่ะ เรา ต้องแบบว่าช่วยอ่ะ
Is there anything I can do?
อุ๊ย
Quiet.
โอ้ เงียบ
Are you all right?
เงียบหน่อย ไม่เป็นไรใช่ไหม
I'm fine, but you.
ก็ดี แต่ว่า
Fluctuations.
Watch out.
อุ๊ย ความผันผวน ระวัง โอ้ อุ๊ย บนคอ อุ๊ย ตอนแรกเป็นสีฟ้า แล้วก็มาสีแดง
It activated its protofield.
คืออะไรอ่ะ
You're a hunter, right? Let's defeat it together.
เหมือนมันจะเปิด โปรโตฟิล เธอเป็น hunter ใช่หรือเปล่า ไปช่วยกันหน่อยดีกว่ามา ก็คือต้องบอกก่อนนะคะว่าหนูเล่นไปด้วย หนูอะไรไปด้วยเนาะ โซล่า ลูน่า คืออะไรอ่ะ แกฉันงงไปหมดเลยอ่ะ เริ่มเรื่องคือแบบ อยู่ๆ ได้รับมา ได้รับป้ายชื่อก็มาทำงาน ทำงานปุ๊บก็มาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> แต่ทำอะไรไม่ได้เลยนะคะอันนี้ อ่ะ ถ้าทำไม่ได้แสดงว่าหนูจะต้องไปแบบนี้ใช่ไหม โอเค ไปก็ไปวะ เนาะ แสดงว่ามันต้องมีแบบ 2 3 4 แล้วโซล่ากับลูน่า อุ๊ย อุ๊ย เขาเปลี่ยนแนวค่ะทุกคน เขามีลูกเล่น เป็นลูกลงลูกเล่นใดๆ เหมียวเอยคอยใจกรุบ Hunter ถ้าเข้ามาอยู่ที่นี่เนี่ย จะต้องต่อสู้แล้วก็พึงระวังไว้ด้วยว่ามันอันตราย ถ้ามีคนใดคนหนึ่งไม่สามารถที่จะสู้ได้ก็ เรียกว่ายังไงล่ะ กลับมาตั้งหลักใหม่ จะดีกว่า
We're in the Wanderer's protofield now.
อุ้ย
It's like we're in another world.
เราเข้ามาใน Wonder Protofield แล้ว
Are we doing this?
ดูเป็นเหมือนกับอีกโลกหนึ่งเลยนะ
It must be hiding from us.
อุ้ยเหมือน อ๋อ แกสซี่ จับได้ว่าอะไรชาโดชาโด แถบมาเดยิงอุ้ยไอหนุ่มนั่นมันไปตีใกล้เราตีไกลหวาย อะไรนี้คืออะไรอ่ะดอท อ๋อเอ๊ะทำไมหนูกระโดดแบบนั้น <laughs> ทำไมหนูกระโดดแบบนั้นไม่เข้าใจ มันแดดมันดอทมันแตกต่างกันอยู่นะคะทุกคน ดอทก็คือการหลบ ส่วนแดดก็คือพุ่งไปแบบ
Be careful.
ชุบชวับ
Something about it looks off.
It can't run away anymore.
มันแปลกๆนะระวังไว้ด้วยอุ้ย ก็ โอเคกระตุกอยู่บ้าง อึ๊บแต่ทำไมเราอ่ะมันเป็นผู้เล่นแบบ เน้นป้องกันภัยกระตุกเวอร์
We can use the resonance evol.
<laughs> กระตุก มาก
Yeah.
ปุ๊บ เฮ้ยเราหลบได้
Can't go on for much longer.
อ๋อแล้วมันมีเกล็ด เลือดตอนแรกหนูก็งงว่าทำไมมันแบบ
Let's deliver the final blow together.
จบแล้วไม่มีสักทีมันมีทุกคนจะเห็นด้านบนตรงเกล็ดเลือดของมอนนะคะมันจะ มี
We're safe for now.
เลข 1อยู่
For now?
อ่ะเราไปไหนอะ เราปลอดภัยแล้วสำหรับตอนนี้ ตอนนี้อย่างนั้นน่ะเหรอ อ่า เหมือนจะแบบ ทำได้แล้วปะ เออเริ่มเรื่องมาก็งงๆสู้ก็งงๆ <laughs> สู้ก็งงๆ
He can use the light evil, and he's strong.
เขาใช้
I haven't seen anyone like him among the rookies.
Evil แสงแล้วเขาก็เก่ง ไม่เคยเห็นใคร ไม่เคยเห็นหน้าใหม่ที่เก่งแบบนี้มาก่อน อ๋ออันนั้นก็คือที่เขาบอกว่าต้องสกัดใช่ปะโปรโตคอล
This isn't it.
อุ้ย เธอทำลายแบบนั้นทำไมไอ้โนม
That protocore could have given us useful info. Why did you crush it?
เออ นี่ด่ามัน
Huh?
ทำไมทำลายไป
<sighs> Forget it.
ไอ้หนุ่มบอกมา สิ
There's more to this than meets the eye. I need to investigate.
ช่างเถอะมันจะ ต้อง
Were you also assigned here?
ทำการ สำรวจมากกว่านี้
This place is more dangerous than it seems.
นายเองก็ถูกมอบ หมายมาให้ทำที่นี่เหมือนกันเห
We should get out of here and think about our next move.
รอ เราไปที่อื่นดีกว่า
No, we can't.
ตรงนี้มัน อันตรายเกิน
We became prey stuck in a trap the moment we walked into this warehouse.
ไม่ ได้ เราเป็นเหมือนกับเหยื่อที่มาติดกับ
Come.
You.
แล้ว มานี่
How long have you been trapped here?
ไอ้ หนุ่มมา จับ
Did anything unusual happen before the explosion?
มือไม่ได้ รับการอนุญาต ได้ยังไงเ ออแล้วมาติดอยู่ที่นานหรือยัง
I was sleeping at the time.
Seriously?
ฮะ
In this place?
สาระปะเนี่ยมา นอนที่นี่อะนะ
There's nothing complicated going on, just a trick of the light.
Wanderers and light.
มันแปลก โคตรแปลก Wonder กับ Light
Nothing.
They're luminivores. No movement, no fluctuations.
มันชื่อ Lumini War
Over here.
ถ้าไม่เคลื่อนที่ก็จะไม่มีการแบบว่าผันผวนหรอ
Luminivores eat light. And your Evol is...
มัน มัน eat light
This can't be a coincidence.
แล้ว evil ของไอ้หนุ่มนี่ก็คือแสงใช่ปะเพราะมันเป็นโซล่า
Is this a trap specifically for you?
I'm just a normal hunter.
ไม่ใช่ ว่าแบบเอาไอ้
You don't need to look too deeply into it.
หนุ่มนี้มาเป็นเหยื่อล่อเหรอ
You might be someone's prey, but from another perspective, isn't he just
เอออาจจะติดกับคนอื่นแล้ว
bait?
What are you thinking about?
ก็เป็นเหยื่อ ล่ออ่ะ
If we can't escape,
เหมือนที่หนูพูดเลยเห็นปะ
let's lure the Luminivores out and take them down in one fell swoop.
ถ้าเกิดเราหนีไม่ได้เราก็แค่ตบมันให้จึ้งเดียวเลยไง
You.
เออ
Use your Evol.
ยูใช้ evo ฉัน evo คือเหมือนกับพลังของแต่ละคนใช่ไหมถ้าหนูแบบ เออแล้วไอ้หนุ่มนี่ก็คือแสงอ๋ออันนี้คือแสงจากพลังไอ้หนุ่มนี่อะนะอ๋อนี่ไงมันก็ เลยมา
The point of convergence is getting stronger.
เหมือนกับจะติดกับแล้วปะ
Looks like they took the bait.
There are a lot of Luminivores. If we don't take them out in one go, they'll respawn using the light.
มีเยอะเกิน ไปถ้าเกิดว่าเราไม่จัดการในทีเดียวแล้วก็
In that case,
มันจะ respawn กลับมาเพื่อ
we'll just
eat light ก็ใช้ของฉันสิเอาเลย
use my Evol.
เราต้องแบบทำการหยุ่มหัวพวกมันรู้เปล่า
Please forgive me.
เออไม่เป็นไรทำให้มันจบจบ <laughs> หิวข้าวทำให้มันจบจบ เออโอ้แล้วเราแบ่งอีโวให้กันได้ด้วยเหรอมหัศจรรย์เกินโหหล่อมากหลับตายังหล่อบ้าไปแล้ว <laughs> หลับตายังหล่อดูดีอืม
We actually defeated all of them. This is the first time I've experienced an Evol resonance this strong.
เราแบบจัดการพวกมันได้ภายในครั้งเดียว เออไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน
The fluctuations are gone, and so are the Wanderers.
การผันผวนไปแล้วแล้วก็ Wonders ไปแล้วด้วยเหมือนกัน
Your plan actually worked.
Yeah, but not even a single protocore was left behind.
แผนของเราสำเร็จ แต่ว่ามันไม่เหลือโปรโตคอลให้เราแบบเก็บ กู้
They were accidentally blown up.
สกัดเลยใดๆ
The residual energy
เพราะว่ามันตายแบบผิดปกติหรือเปล่า
should be enough, right?
แล้วพลังคงเหลือพอหรือเปล่า
So we're acquaintances now? I'm a new Unicorns recruit. And you?
ทำความรู้จักกัน หน่อยไหม
I'm Xavier. By the way,
เซเวียนะคะอันนี้
could you do me a favor? If anyone asks what happened, tell them that
ช่วย อะไรหน่อยได้ไหม ถ้ามีใครถามว่าเกิดอะไร ขึ้น
aside from the Wanderers, you saw nothing else,
นอกจาก Wonders แล้วช่วยบอกไปว่าไม่มีอะไร
all right?
Don't you think that makes you seem a little suspicious?
ได้ไหม ไม่ คิดว่ามันแปลกหน่อยหรอ หู
I'm sorry. I'll explain why the next time we meet.
เดี๋ยวจะอธิบาย
I'm heading over to your location right now.
อีกทีถ้าเราเจอ กัน
I'm fine.
เดี๋ยวกำลังจะไปนะ
Over here!
ทาง นี้โอเค
That's my colleague.
นี่คือเพื่อนร่วมงานของฉันเอา
Where did he go?
I lost your signal and couldn't contact you at all.
เป็นผีปะเนี่ย
These protocore fragments.
สัญญาณเธอหาย ไปน่ะนี่มัน
You took down those wanderers by yourself?
Protocol Fragment
No,
เศษซากของโปรโตคอลเธอจัดการมันคนเดียวงั้นเหรอ
actually, It's hard to explain, and I can't do it now.
เออมันอธิบายยากน่ะฉันไม่ สามารถที่จะทำได้
Well, what matters is that you're okay.
หรอกนะเอาจริงๆแล้ว
We'll talk more once the mission's over, all right?
แต่ไม่ว่า จะเกิดอะไรขึ้นก็ เรามาพูดคุยกันอีกทีตอนที่แบบ mission ของเราสำเร็จดีกว่า
Savior. How mysterious.
น่าประหลาด มาก
Him being here surely couldn't have been a coincidence.
ไอ้หมอนี่ ดูว่ามันต้องแบบ ชัดเจนตรงๆแต้งๆมาแน่นอนหู อาจจะมีการแปลแบบเมาเกิดขึ้นได้นะคะด้วยบทสนทนาที่มันค่อนข้างที่จะเยอะ และรวดเร็วหนูไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะแปลทันหรือเปล่า <sighs> นะต้องมีสตินะคะในเกมนี้ที่หนูทำ <laughs> แต่ในสิ่งอื่นใดก็นะคะเปิดจักรวาล รักหลุมลึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ถ้าเพื่อนๆสนใจก็รอติดตามกันได้เลยนะคะเพราะนี้ก็แค่ปฐมบทเท่านั้นเรายังมีให้ติดตามกันต่ออีกยาวๆเลยละค่ะสำหรับวันนี้เนี่ย Achi คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ใน episode ถัดไปจะเป็นเกมอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย แกฉันจะพูดว่าฉันต้องมีการอัดแบบ2รอบแน่เลยนะ ฉันไม่แน่ใจว่ารอบเดียวฉันจะทำไหวอันนี้ก็คือแบบ มาในวันที่สติดีแต่ถ้าเกิดสติแบบ ไม่ดีก็ ไม่น่าที่จะแปลได้ <laughs>